สวัสดีครับ พบกับผมอ้ายเสียงขาวมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิง เฮ็ดมาต่อเทิบนะครับ ต่อเทิบ บ้าน เพื่อสิเฮ็ด บ่อลอกหอมแบบถาวรนะครับ เนื่องจากบ่อเก่านี่ เป็นบ่อพลาสติกซื่อๆบ่ถาวรนี่เฮ็ดโครงสร้างขึ้นมาแล้วต่อเทิบออกมาจากข้างบ้านนะครับ นี่มุกข้างหน้าสิเป็นทรงปัญญา บ้านนี้มาต่อเทิบออกมาเป็นแบบ โมเดิร์นนะครับต่อโมเดิร์นออกมาจากปัญญา หลังคา ปัญญามานี่สิเฮ็ดต่ำกว่าปัญญาลงมาหน่อยหนึ่งให้น้ำเขาส่งมาต่อนะครับ หลังคาเก่าสิเป็น อันนี้นะครับ เป็นอลูซิงค์บาดนี้สิเอากระเบื้องร่อนคูใส่บาดนี้ ที่ห่างอยู่จากหลังเหล็กตัวเนี่ยตัวเหล็กขาวตัวนี้อยู่ประมาณห้านิ้ว สิเอากระเบื้องสอดเข้าไปใต้สังกะสีได้พอดีนะครับ จากหลังเหล็กนี่ตัวนี้ก็ ห่างอยู่ประมาณห้านิ้วแล้วเขาสิสอดหลมกระเบื้องร่อนคูพอดีนะครับเดี๋ยวไว้ใต้เหล็กตัวนี้ เพราะว่าเฮ็ดไว้คือชลพัก เพราะว่าหลังคาน้ำสิบ่ไหลถ้าเฮ็ดไว้สูง เพราะว่าตัวมุกข้างหน้ามันต่ำก็เลยต้องเฮ็ดดัดแปลง หน้างานให้ใช้ได้ให้น้ำไหลได้นะครับ ลักษณะสิออกมาแบบนี้ ผู้สั่งก็แม่นพี่สาวเป็นผู้สั่งนะครับเพิ่นบ่เข้าใจงานเพิ่นก็ไปสั่งเสาใหญ่มาโอ้หนักหลาย เหล็กเพิ่นก็ไปเอาเหล็กขาวมายังบ่ได้ทาสี แต่ว่าเว้าพื้นความแข็งแรงน่ะก็บ่สู้เหล็กดำดอกเอามาทาสีเหล็กมันสิหนากว่ากัน ราคาใกล้เคียงกันแต่ว่าสู้เหล็กดำเราบ่ได้ดอกทาสีแต่ว่าเหล็กเขาหนาแข็ง เหล็กขาวก็ดีอยู่นำบ่ได้เปลียงสีแต่ว่าก็บ่ บ่สู้เหล็กดำมันบ่แข็งแรง เอา เว้าพื้นความมักมักเหล็กดำพู้นล่ะ เอาบ่ได้ทาสีก็ดีไปจั่งหนึ่งบ่ต้องมาเสียเวลาจับใส่เชื่อมใส่แล้วเลยจบบ่ต้องมาทาสียาก เนี่ยครับ สิใส่ระหว่างกลางเสาเซ็นเตอร์ตัวต่อตัวนี้สิใส่ เหล็กประกบสองข้าง ของจันทันลงมานะครับแล้วก็มาห้อย เชื่อมเส้นนี่ เนี่ยตัวนี้จันทันตัวรัดข้อนี่ห้อยลงมาตัวนี้ก็สิฝากไว้ครับอัน ฝากลงมา ผาดมาลักษณะนี้นะครับ นี่บวกหอมบวกบ่ถาวรนะครับ บวกนี่เป็นบวกบ่ถาวรเป็นบวกเอาไม้มาตีระปูพลาสติก เวลาล้างบ่อก็เปิดน้ำออกจากวาล์วพลาสติกแล้วก็รื้อพลาสติกออกมาเทดินเททรายออกทำความสะอาดทุกมื้อครับ เนี่ย ก็เลยลำบากกับผู้ล้างลำบากเนี่ย ก็เลยต้องสิเฮ็ดแบบเฮ็ดใหม่บัดนี้สิเฮ็ดเป็นบ่อปูน ก็เลยต้องมุงหลังคา มุงหลังคาเพราะฝนมันตกดูคนลอกหอมก็เปียก มุงหลังคาเสร็จแล้วก็สิมาก่ออิฐ เป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเฮ็ดก่ออิฐ ฉาบปูนเทบวกหอมบวกลอกหอม เฮ็ดแบบมาตรฐานได้บัดนี้แข็งแรงอันนี้หลังคากับ ทำการมุงเรียบร้อยครับ ใส่กระเบื้องเรียบร้อยนี่สิออกมาลักษณะนี้ข้างหน้านี่ก็ใส่เชิงทราย เรียบร้อยครับตัวนี้ห้อยมันแตกแต่เก่าเดี๋ยวสิต่ออีกทีหนึง นี่เรียบร้อยแล้วครับ ใส่หลังคาเรียบร้อยแล้วใส่กระเบื้องร่อนโคนนะครับ แข็งแรงทนทาน ก็หลังคาก็บ่สูงครับ เฮ็ดสำหรับ ลอกหอมเย็นสบายบ่แม่นอันหลังคาสังกะสีบ่ฮ้อนบัดนี้ มุงกระเบื้องเย็นแต่ว่าแดดก็ส่องมาคือเก่าพุ่นนะแดดมาทางข้างบัดนี้แต่เว้นควายมันสิเอียงมาจั่งซี้ก็แดดคือเก่าแต่ว่าก็ต้องใส่ผ้าลาย ผ้าบังคือเก่าใส่แสแลมบังทั้ง คลิปต่อไปสิพาพี่น้องมาเฮ็ดบวกลอกหอมจากปูนซีเมนต์จากอิฐบล็อกนะครับ